กรุงโซลของเกาหลีใต้เป็นเมืองที่มีลักษณะทางกายภาพคล้ายกับกรุงเทพมหานครของเรานะคะ มีจำนวนประชากรใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีการปฏิรูประบบขนส่งสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามได้จากรายงานของคุณณัฐฐาชื่นพลค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วกรุงโซลของเกาหลีใต้ประสบกับปัญหารถติดอย่างหนักถึงขั้นวิกฤต ปี 2547 รัฐบาลเกาหลีใต้จึงตัดสินใจปฏิรูประบบขนส่งทั้งหมด โดยให้ความสำคัญกับรถเมล์เป็นอันดับแรก เริ่มจากการทำบัสเลนทุกเส้นทางและเข้มงวดกับผู้ที่ทำผิดกฎจราจร พร้อมกับจัดระเบียบผู้ให้บริการด้วยการให้บริษัทเอกชนรายเล็กๆ ที่ประสบปัญหาขาดทุน รวมตัวกันตั้งบริษัทใหม่ และรัฐบาลจ้างวิ่งควบคุมปริมาณรถและเส้นทาง โดยจ่ายผลตอบแทนให้ตามระยะทางที่ให้บริการจริง และประเมินความพึงพอใจของผู้โดยสารทุกปี หากบริษัทใดได้คะแนนสูงสุดจะจ่ายเงินพิเศษให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นอกจากนี้ยังมีศูนย์ควบคุมความปลอดภัยกลางคอยควบคุมการเดินรถทั้งหมด จากระบบ GPS ที่ติดไว้กับรถทุกคัน ควบคุมความเร็วไม่ให้เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะห่างของรถแต่ละคันต้องไม่ใกล้กันหรือห่างกันเกินไป ถ้าทำผิดจะส่งสัญญาณไปเตือนทันที และที่สำคัญได้แบ่งสัดส่วนรถเมล์สำหรับคนพิการไว้อย่างเพียงพอ และเพื่อให้ระบบขนส่งสาธารณะสามารถรองรับการเดินทางของชาวเกาหลีได้อย่างสะดวก รัฐบาลได้นำระบบตั๋วร่วมหรือบัตรสมาร์ทการ์ดเข้ามาใช้ ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้าและรถแท็กซี่ บัตรเดียวเดินทางได้หมด หากเปลี่ยนระบบการเดินทางในเวลาไม่เกิน 30 นาทีไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม และบัตรนี้ยังสามารถใช้ซื้อสินค้าตามร้านค้าต่างๆ ได้ด้วย ซึ่งถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาลเกาหลีใต้ ที่ทำให้ประชาชนในกรุงโซลถึง 88.5% หันมาเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ และถือเป็นตัวอย่างสำหรับประเทศไทยในการปรับปรุงระบบขนส่งมวลชน โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
ก็ต้องเดินไปควบคู่กันว่าแนวทาง ก็ต้องรวมกันครับต้องกระทรวงด้วยขสมกด้วยสนขด้วย กรมการขนส่งทางบกในฐานะดูเรื่องเส้นทางเรื่องรูทด้วย
สำหรับการนำต้นแบบระบบขนส่งสาธารณะของเกาหลีใต้มาประยุกต์ใช้ในไทยในด้านของรูปแบบเชื่อว่าจะสามารถทำได้ แต่ในด้านของการบริหารจัดการที่สำคัญ จะต้องมีความโปร่งใสมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการจัดระเบียบผู้ประกอบการและสร้างจิตสำนึกผู้ให้บริการ ที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นสำคัญ ระบบขนส่งสาธารณะจึงจะได้รับการตอบรับมากขึ้น จะเห็นได้ว่าระบบขนส่งสาธารณะของที่นี่นั้นมีประสิทธิภาพสูงค่ะ โดยเฉพาะการบริหารจัดการรถเมล์ค่ะ ซึ่งที่นี่นั้นนะคะก็ได้มีการมาเอาตั๋วร่วมเข้ามาใช้ในระบบขนส่งสาธารณะทั้งระบบค่ะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากภาครัฐของไทยนะคะ ได้มีการนำเอาระบบดังกล่าวนั้นเข้าไปใช้ ก็เชื่อว่าจะช่วยลดต้นทุนภาระของรัฐบาลได้ดีค่ะ ลิขิตพฤษฎีถ่ายภาพณัฐฐาชื่นพรรายงานจากสาธารณรัฐเกาหลี